คณะกรรมการจัดงาน 95 ปีคืนสู่เหย้า ศิษย์เก่าขาวแดง โรงเรียนหนองโนวิทยาคาร ยินดีต้อนรับทุกท่าน คืนถิ่น คืนสู่อ้อมกอด ของโรงเรียนประถมศึกษา ที่ครั้งหนึ่ง ทุกท่านเคยได้ศึกษาเล่าเรียน เคยใช้ชีวิต ณ สถานที่แห่งนี้มาแล้วในอดีตอันนานแสนนาน วันนี้บุคลากรโรงเรียนหนองโนวิทยาคารทุกคน มีความยินดีที่ท่านได้ให้ความสำคัญ และได้หวนคืนมาร่วมกันพัฒนาโรงเรียนของพวกเรา ขอขอบคุณน้ำใจไมตรี ความเสียสละ และกำลังใจที่ดีที่ทุกท่านได้ตั้งใจมาร่วมกัน แสดงพลังความสามัคคีของศิษย์เลือดขาวแดงอันเข้มข้นในวันนี้ ขอขอบพระคุณ คณะบุคลากรที่ท่านเคยปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนแห่งนี้ และเคยสร้างคุณูปการหลาย ๆ อย่างต่อสถานที่แห่งนี้มาก่อน ซึ่งคณะบุคลากรในปัจจุบันได้ให้ความเคารพ และระลึกถึงคุณงามความดีที่ทุกท่านเคยสร้างมา และยึดมั่นมาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ในปัจจุบันอยู่เสมอ ขอขอบคุณชาวบ้านหนองโน คณะศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหนองโน หรือปัจจุบันคือโรงเรียนหนองโนวิทยาคาร ที่ได้ร่วมกันบริจาคเงิน ในโอกาสระดมทุนครั้งใหญ่ ในการสร้างแนวรั้วใหม่ แทนแนวรั้วเดิมที่ชำรุดตามกาลเวลา ทั้งแนวรั้วทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออก รวมทั้งได้ย้ายป้ายโรงเรียนจากมุมที่ติดกับสี่แยกที่มีการจราจรพลุกพล่าน เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน โดยเฉพาะลูกๆนักเรียนของพวกเรา ไปอยู่ให้ห่างจากสัญญาณไฟจราจร โดยการนำของผู้อำนวยการประสบพรหมดวง ในขณะนั้น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างถล่มทลาย ได้รับเงินทุนเพียงพอในการสร้างแนวรั้วทั้งสองด้าน และในปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนของเราได้รับงบประมาณในการสร้างอาคารหลังใหม่อีกหนึ่งหลัง ซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้เป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ผลจากการสร้างอาคารใหม่ครั้งนี้ทำให้เราไม่มีสนามตะกร้อ ดังนั้นในปีนั้นเองเราจึงได้ร่วมระดมทุนอีกครั้งหนึ่ง โดยการนำของผู้อำนวยการสุรพลสุพรหมพิทักษ์ ในวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2566 ก็ได้รับเงินทุนเพียงพอในการสร้างสนามตะกร้อใหม่ ที่มีความแข็งแรง มีมาตรฐาน นักเรียนได้ใช้ในการเรียนพละศึกษา และในตอนเย็นก็มีกลุ่มเยาวชนออกมาใช้ เล่นตะกร้ออยู่เสมอ นอกจากสนามตะกร้อ เรายังนำเงินบริจาคไปทำแนวกำแพง กั้นการพังทลายของดินรอบๆอาคารหลังใหม่ ทำทางขึ้นอาคาร รวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ เพื่อความแข็งแรง สวยงาม และปลอดภัยกับลูกๆนักเรียนของพวกเรา เนื่องจากถนนหน้าโรงเรียนของเรากำลังจะเป็นถนนสี่เลน ปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง นายธีรวัฒน์กระมลช่วง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนวิทยาคารคนปัจจุบัน จึงมีนโยบายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ศิษย์เก่าทุกท่าน ได้มาร่วมกันระดมทุน เพื่อนำเงินรายได้จากการบริจาคครั้งนี้ ไปซื้อรถรับส่งนักเรียน โรงเรียนของพวกเรา เพื่อความสะดวกของผู้ปกครอง และความปลอดภัยกับลูกๆนักเรียนทุกคน ในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียน และใช้ในกิจกรรมทางการศึกษาอื่นๆด้วย ดังนั้น วันนี้พวกเราจึงได้มาร่วมกัน รวมพลังเพื่อช่วยกันระดมทุน ในการจัดหารถรับส่งสภาพดีๆ มาบริการลูกหลาน นักเรียนโรงเรียนหนองโนวิทยาคารของพวกเราต่อไป โรงเรียนหนองโนวิทยาคาร ในโอกาสก่อตั้งมาแล้วเป็นเวลา 95 ปี เราจึงขอกล่าวคำว่า ยินดีต้อนรับศิษย์เก่าขาวแดง คืนสู่เหย้า สู่บ้านเก่าโรงเรียนเดิม หนองโนวิทยาคารที่พวกเรารักด้วยความยินดียิ่ง
ตั้งแต่วัน ที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จากเด็กวันนั้น เนิ่นนานผ่านมาแค่ไหน ในความรู้สึกจารึกในห้องหัวใจ ไม่เคยหวั่นไหว รักษาไว้ด้วยมิตรไมตรี อาจจะมี บางคราวที่เราหายไป ก็เพราะช่วงวัย ให้เราต้องทำหน้าที่ ไปมีครอบครัวมีการงานไปตามวิธี นานหลายสิบปีที่คิดถึงเพื่อนอยู่ทุกวัน คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพ ของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวัน ลืม นับจากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป
ร้อยพันคำกล่าว เรื่องเล่าต่างๆนานา บางครั้งเรื่องเคล้าน้ำตา คือเรื่องผ่านมากับความเป็นจริง มีเรื่องสนุก ปนทุกข์อะไรใจยิ่ง เรื่องราวผ่านมาทุกสิ่ง คือเรื่องจริงในชีวิตเรา ร้อนวันพันผ่านตามกาลและวันเวลา หลายเรื่องที่ผ่านเข้ามา มีคนคอยท่าอยากฟังเรื่องราว คุยให้สนุก ปรับทุกข์เพื่อได้คลายเหงา อยากบอกอยากรู้เรื่องราว แม้เรื่องเศร้าก็ไม่เป็นไร คืนสู่เหย้า พวกเรามาพบกัน พบป่าสังสรรค์วันที่ห่างหายไปนาน เพื่อนพ เพื่อนพี่น้องประคองสัมพันธ์ดังเช่นคำขวัญ เรานั้นต้องรักกัน แม้วันพันเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ย้อนคืนมา พวกเราต่างมีสัญญาถึงเวลากลับมาพบกัน เพราะความคิดถึง ห่วงใยหัวใจผูกพัน สานต่อสืบสายสัมพันธ์ไม่ทิ้งกัน วันคืนสู่เหย้า
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
โอ้ยน้ำมันกับแพง บ้านก็เป็นหนี้เด้อหนี้เป็นหนี้เติม ของกับแพง รัฐบาลก็จักเฮ็ดอีหยังโอ้ย แก๊สกับแพงรัฐบาลก็จักเฮ็ดอีหยังอยู่